ម៉ាឌីនឌីនឌីនឌុនម៉ាឌីនឌីនឌីនឌុនព្រះអង្គចន្ទមនីជួយព្រះអង្គចន្ទមនីជួយព្រីបព្រីបប្រូតពីមព្រីបព្រីបប្រូតពីម។
Steal a Brainrot ผมไม่รู้นะว่าเกมนี้มันสนุกยังไงนะท่านผู้ชม คือน่าจะขโมยแบบว่าตัวละครสมองเน่าแหละ คือคนเล่นมันสามแสนเจ็ดหมื่นเลยไงท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเซิร์ฟปกตินะ เราจะไปขโมย brainrot ของเด็กกันนะฮะ <laughs> สไลด์สไลด์สไลด์ตี คือยังไง นี่เหรอ เอานี้ได้ไหมอ๋อต้องซื้ออะ
Nubini Pizzanini.
นูบินี่พิซซ่านีนีโอเคไป แล้วก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ซื้อ
What the dog doing?
พวกที่แบบมีมูลค่ามากขึ้นใช่ไหมอืม นี่ไง บาโรเรนาคาปูชิน่าแสนหนึ่งแต่พี่ไม่มีตังค์ว่ะ อุ๊ย มันเฟี้ยวเหรอวะฮะ เอ็งเฟี้ยวเหรอ เฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอ แกล้งเด็กมันเว้ย นี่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 
Nubini
เก็บร้อยหนึ่งผมต้องหาตัวราคาร้อยหนึ่งอ่ะ
Nubini Pizzanini.
มันปิดเสียงเพลงได้ปะเฮ้ย
Nubini Pizzanini.
เฮ้ยแข่งยา
Boneca Ambalabu.
อะไรวะเนี่ย
Liri li lari la.
แสดงว่าพี่ก็ต้องซื้อนูไปก่อน
Nubini Pizzanini.
เฮ้ยปืนปืนปตะปินนะคนดูแล้วก็ให้มันสร้างเงินไปเรื่อยๆใช่ไหมเออไอ้อย่าบอกนะเองจะขโมยของพี่อะ What the hell bro นี่ไง <laughs> จะขโมยทำไมล่ะ นี่
Pizzanini.
มันมี rebirth ด้วยเหรอ อ๋อ แต่ต้อง rebirth หนึ่งล้าน Create Server อุ้ยเจ็ดสิบเก้า Robux no
U I I A I O U I I I A I.
นี่ไง shop อ๋อแปด rebirth อะ nuclear slap อะโอ้ย เกมนี้มัน pay to win สุดยอดยอดของยอด pay to win เลยนะวะเอ้ยมี game pass ด้วยเออ game pass โอ้โหคูณสองเก็บเงินให้ถึงล้านแล้วรีโอเค
Tim Cheese.
มันก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยเนาะมีอะไรก็แบบเลือกสรรเลยเอออยากได้อะไรก็เลือกเลยพี่อุ้ย diamond สวย
Nubini Pizzanini.
ขายนูบเริ่มหาของดีเข้าอันนี้นะอุ้ย
Liri li lari la.
ปุบปุปตะปินอุ้ยพันหนึ่ง อุ้ย
Fluri flura.
Brainrot God โอ้ไม่มีตังค์เด้อ no อย่าทำไมเราโลภมากอย่างงี้วะคนดูเฮ้ยหนู diamond เร็วๆผลิตตังค์ไม่ใช่ดินก diamond ไอ้ยอย่าเพิ่งไปว้าวเดี๋ยวอดเลยโอ้มาอยู่มาอยู่ มันยังอยู่ใช่ไหมนก diamond ผมอะสิบเอ็ด
Fluri flura.
ฟูริฟูระไปเล่นกับคนดูจะได้ตื่นเต้นตลอดเวลา มันมีแบบว่าคนดูแบบว่ามันขี้กวนอ่ะ ถ้าพี่แบบไปเล่นเป็นคลิปแบบแอบเล่นคนเดียวแบบไม่บอกใครอ่ะเออ น่าจะดีนะไหม Top Steal ขี้ขโมยจัดเลย คือเราไปขโมยของคนอื่นได้ใช่ไหมคนดูแล้วแบบถ้าพี่ไปเซิร์ฟหลักแล้วพี่ไปขโมยของเด็กนะ และแล้วพี่ก็ไปเล่นมาจริงๆนะครับทุกคนผมไปเล่นมาจริงๆนอกรอบนะครับเพราะว่าเล่นตอนไลฟ์เนี่ยเล่นไม่สนุกเลยเอาละผมรับรองได้เลยว่าฉากขโมยเยอะแน่นอนนะครับตรงนี้ผมจะขโมยปูนะแต่ว่ามันปิดบ้านแล้วนะครับ ผมก็พยายามดื้อดึงอยากจะขโมยปูต่อไปนะท่านผู้ชมเห็นปะว่าตอนนี้อูดมันอ่ะจะเป็นของผมละผมก็เลยพยายามจู๊มันผมเห็นเวลาตรงนั้นกำลังนับถอยหลังมันยืนเหยียบอยู่ใช่ไหมท่านผู้ชมแต่ว่ามันต้องยืนแบบขยับไปมานะครับถ้ายืนเหยียบอยู่เฉยๆประตูจะไม่ล็อกให้อัตโนมัตินะท่านผู้ชมและก็เรียบร้อยนะครับ mythic ตัวแรกในชีวิตของผมนะครับตอนนี้ mythic brainrot ตัวแรกนะฮะเป็นอูฐตู้เย็น ผมก็มาหาเหยื่อต่อนะเพื่อที่จะขโมย brainrot แต่ผมไปเห็นบ้านเนี้ยมันไม่ได้ล็อกไว้ผมก็เลยขโมยตัวที่ติดทองมาไว้นะครับผลิตเงินตั้งเก้าสิบสี่ต่อวิเลยนะค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะสำหรับผมตอนนั้นนี่ตาลุกวาวเลยนะท่านผู้ชม
Cappuccino assassino.
ไม่กี่วิต่อมา brainrot God ก็เกิดนะฮะจะเป็นจีราฟแตงโมนะครับอยากได้มากแต่ว่าตังค์ไม่พอนะฮะคือมันแพงมากสำหรับผมตอนนั้นผมมีตังค์สองแสนสี่หมื่นเองอะ
Giraffa celeste.
ทำอะไรไม่ได้นะครับต้องปล่อยไป จู่ๆก็มีเบคอนที่ไหนมาไม่รู้นะฮะเข้ามาขโมย brainrot ของผมผมก็เลย นี่ไงจัดให้หนึ่งทีผมสามารถปกป้อง brainrot ของผมได้นะครับแต่คนที่ได้ brainrot ไปก่อนหน้านี้ก็คือไปแล้วนะครับบินขึ้นฟ้าแล้วก็ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมมันบินขึ้นฟ้าแล้วมันก็ไปแล้วนะฮะโอ้โห โคตรโชคร้ายนะครับแล้วมันก็บินลงมาปุ๊บแล้วมันก็ออกเกมนะฮะโอ้โห โคตรบ้าเกมแค่นี้มันยังโปรกันอีกนะท่านผู้ชมแล้วก็ผมเพิ่งรู้เนี่ยนะท่านผู้ชมแบบว่าคือเราเนี่ยเราต้องมีตังค์เยอะๆก่อนที่จะไปซื้อ brainrot ในเซิร์ฟปกติใช่ไหมท่านผู้ชมตอนนี้ผมจะไปซื้อบอมบาดิโนคอกโคดิโลเนี่ยจะไปซื้อเห็นปะมาตังค์ไม่พอเนี่ยผมไปเก็บตังค์เพิ่มมาอีกปุ๊บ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 อ่ะตังค์ครบละทีนี้ผมก็จะเตรียมตัวไปซื้อเนี่ยแต่ผมไม่รู้นะครับว่ามันสามารถแย่งกันซื้อได้เนี่ยท่านผู้ชมเออผมซื้อปุ๊บ แล้วผมก็เดินแบบกลับบ้านอย่างสบายใจเฉิบเลยนะแบบว่าเอ้ยได้บอมบาดิโน่แล้วอะไรอย่างงี้สักพักเนี่ย
Bombardiro crocodilo. Trippi
ผมก็ได้ยินเสียงบอมบาดิโน่อีกรอบไปท่านผู้ชมแต่ผมไม่รู้ว่าเอ๊ะ
Bombardiro Pizzanini.
มันมาอีกรอบเหรอหรือไงเสียดายมากเลยนะฮะเสียดายตังค์ที่เสียไปผมก็เลยไปขโมยนะครับแต่ว่าเจ้าของบ้านหลังเนี้ยมันปิดบ้านทันนะผมก็เลยจุกพยายามแต่ก็ไม่สำเร็จนะฮะเซ็ง
Bombardiro crocodilo.
ทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากนัดมาเคลียร์นอกบ้านนะฮะแล้วก็รังแกแบบตัวต่อตัวนะครับผมรู้เลยว่าไอ้เบคอนตัวเนี้ยเล่นในมือถือนะครับมันก็เลยไม่ค่อยขัดขืนตัดภาพมาตอนที่ผมขโมยอีกตัวเลยดีกว่ารอบนี้จะเป็นขโมยจระเข้แตงโมนะฮะ
Lulini. Lulini Pizzanini.
เห็นปะจระเข้แตงโมแพงกว่าแต่ผมไปขโมยคาปูชิน่านะครับแล้วขโมยได้เปล่าจังหวะนี้จุกจุกจุกเจ้าของบ้านมันต้องรีบไปปิดบ้านนะคือผมซื้อเอาก็ได้นะตัวนี้แต่ว่าอืมก็ขโมยมาก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะพูดแล้วหมั่นไส้นะครับไปขโมยอีกตัวมานะครับอันนี้ไม่รู้ว่าบ้านใครนะครับแต่ผมเป็นเจ้าของละ
Ballerina cappuccina.
<laughs> ผมเป็นเจ้าของละเจ้าของกำลังงงเฮ้ยของกูของกู
Ballerina cappuccina.
และแน่นอนนะครับถ้าใครเล่นในมือถือเนี่ยมันจะบังคับยากหน่อยนะผมแค่จุกซ้ายขวาซ้ายขวามันก็ตีไม่โดนแล้วนะท่านผู้ชม แล้วผมก็เห็นเบคอนอีกคนนะฮะมาช่วยผมผมไม่รู้มันมาช่วยผมหรือมันมาช่วยเพื่อนมันนะแต่แบบมันตีพลาดไปโดนเพื่อนมันอะไรเงี้ยและตรงนี้นะครับเป็นศึกแย่งชิงปลาฉลามนะท่านผู้ชมผมไม่มีงบพอที่จะซื้อปลาฉลามนะแต่ว่าพอที่จะมีเงินไปซื้อตัวแบบว่าไม่ค่อยแพงมากนะแย่งคนอื่น
Tralalelo tralala. Bombini crostini. Bambini crostini.
นี่ เบคอนซื้อไอ้ตัวนี้ไปผมก็ซื้อกลับนะฮะ <laughs> มันดีนะเดี๋ยวดิ ไอ้ซื้อกลับนี่ไงยิงบึ้งใส่เล
Bambini crostini. Bambini crostini.
ย ทำไรน้องนี่ตีตูดไปทีนึงเป็นของพี่เว้ยน้องของอ่ะแล้วผมก็ได้ mythic อีกตัวนะฮะเป็นแรดอ่าเตาปิ้งขนมปังนะครับผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหนและ
Rhino Tosterino.
brainrot มันโผล่มายังไงนะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับที่มันผลิตตังค์ได้เยอะดีผมก็เลยขายคาปูชิโน่เอสซิโนไปนะครับ คลิปเก่าขนาดไหนก็ดูดีครับท่านผู้ชมคือมันยังมี Candy Mutation ยังไม่เข้าเลยนะเห็นปะโคตรเก่านะครับเพิ่งจบ Blood Moon ไปได้หมาดๆเองนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรครับจะไปขโมย Brainrot God เขานะก็นั่นแหละไม่ได้ส่วนตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะเสียท่าให้กับพวกที่ rebirth เยอะเลยนะฮะมันมีแบบว่า warp เข้ามาได้แต่ผมก็เห็นแบบว่าเออมันอยู่ข้างนอกนี่หว่าที่ไหนได้เว้ยท่านผู้ชมมันมีเพื่อนที่จะขโมยอีกของผมอีกคนหนึ่งมันใช้เมดูซ่าแข็งผมวางกับดักใส่ผมอ่าเรียบร้อยครับเสียศูนย์เลยจังหวะนี้เพื่อนมันก็ขโมยมันก็ลากผมไปมาเลยจังหวะนี้ผมไม่รู้เลยนะว่าเอ้ยไอของพวกนี้มันเอามาไงวะภายหลังผมก็รู้นะครับว่ามันต้อง rebirth เยอะขนาดไหนถึงแบบว่าจะได้เชือกมาลากคนจะได้ผ้าคลุมล่องหนอะไรอย่างงี้ครับ
Elefanto elefante.
เรียบร้อยตั้งครบสามล้านแล้วก็ตัวครบ rebirth เลยนะครับทีนี้ผมก็ต้องเริ่มขโมยใหม่ผมย้ายไปเซิร์ฟใหม่แล้วก็มองหาบ้านที่แบบว่าดูไร้การป้องกันนะครับอันนี้ เรียบร้อย combo เฮ้ยจังหวะนี้ ตบต่อนี่นอนครับบ้านเปิดแล้วจังหวะนี้หาตัวที่แรงที่สุดปูครับและเอกไม่ขโมยไอ้เมื่อกี้หรอวะ แทนที่จะขโมยแรดเว้ยท่านผู้ชมแต่ผมไปขโมยปูนะฮะแล้วก็มีไอ้ที่ไหนไม่รู้มาไล่ตบผมนะฮะตรงนี้ก็นั่นแหละครับอดไป เซ็ง ย้ายมาอีกฐานหนึ่งนะครับผมเห็น brainrot god ไกลๆไม่ได้บล็อกกรงไว้นะครับจังหวะนี้ยิงพึ่งออกไปครับขโมยปุ๊บขโมยไม่ติดครับเอางงครับขโมยอูฐแทนเรียบร้อยโดนตัดหน้าขโมยไม่ทันนะครับมันล็อก บ้าน
Frigo camelo.
อดอีกแล้ว mythic ต้อง reset ตัวนะครับไม่งั้นเราก็จมปักอยู่ในฐานมันเนี่ยแหละท่านผู้ชม ไอ้ฐานนี้โชคร้ายหน่อยหนึ่งนะครับคือมันโดนเมดูซ่าแช่แข็งนะครับผมก็ไปแจมขโมยลิงสับปะรดมาด้วยเลยนะครับนี่เสร็จเลยและฐานผมก็อยู่ใกล้ฐานมันด้วยนี่ทอมแอนเจลี่ <laughs> ได้ฟรีแล้วน้องไม่กี่วิเนี่ยมีคนจะวิ่งเข้ามาฐานผมผมล็อกทันนะนี่ <laughs> เองมาดูอะไรน้องสักแป๊บเนี่ยมันก็มีเบคอนมาดูนะครับแบบว่ายืนชมเลยอยากเป็นของโชว์นะครับแบบว่าเองมายืนอะไรหน้าบ้านพี่วะน้อง สักแป๊บเนี่ยมีคนเข้ามานะครับโอ้โหฉลามยืนเรียงกันเลยโอ้ยอยากได้สุดๆไปเลยตัดใจนะพอดีว่าอุปกรณ์ยังไม่เยอะพอนะครับแล้วผมก็เติมซื้อ game pass เงินคูณสองไปนะจะได้แบบว่า rebirth ไวๆแล้วก็ตามด้วยแพ็ค Black Hole นะครับผมไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าตอนนั้นแต่ผมก็เติมซื้อไปนะครับถาวรนะเพราะว่ามันเป็น Black Hole slab ถาวรนะครับผมในสมัยที่ผมเล่นเนี่ยก็เป็นยุคที่มี secret แค่สี่ตัวนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมรู้สึกว่าไม่กล้าไปเล่นเซิร์ฟหลักแล้วนะครับเพราะว่ามันมีโปรมาขโมยก่อนหน้านี้ผมผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะแค้นมากแล้วผมก็กลับมา rebirth ตัวเยอะๆก่อนนะครับค่อยไปแก้แค้นมันของ rebirth รอบต่อไปนะครับก็ประมาณนี้กลับไปเซิร์ฟปกตินะครับไปขโมยของต่อนะครับเพราะว่า rebirth เนี่ยของหายหมดนี่เรียบร้อยได้เตาปิ้งเอ้ย
Rhino Tosterino.
กล้าเหรอไม่นี่ ขโมยพลาดนะฮะนี่หันมาขโมยคาปูชิโน่ติดเลือดนะครับติด Blood Moon นะฮะ
Cappuccino assassino.
ดูดิโอ้ไอ้นี่มันขโมยอะไรวะ brainrot god ของฐานนี่ทำไมผมไม่ขโมยบ้างวะ <laughs> มองไม่ทั่วหรือไงวะก็บวกตังค์เยอะนิดนึงนะใช้ได้หลังจากที่ผมโดนขโมยคาฐานนะผมก็เลยไม่กล้าอยู่ในฐานอีกต่อไปนะครับผมก็เลยแบบว่ามาโดดโดดเต้นๆอยู่ข้างนอกนะครับอ่าเรียบร้อยฐานเปิดอย่างนี้ ขโมย mythic เลยครับพี่น้อง
Rhino Tosterino.
และอยู่ใกล้ๆฐานผมเลยนะโชคดีจัดเรียบร้อยได้ mythic ขโมยมา รอบนี้ผมเกือบโดนขโมยตัดหน้าไปนะครับแต่ผมก็ขโมยไวกว่ามันนะครับไอ้เจ้าของฐานเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันยืนทำอะไรอยู่นะเรียบร้อย
Bombardiro crocodilo.
เรียบร้อย <laughs> ของฟรีเว้ย mythic สองตัวละเจ้าของ brainrot มาตามนะครับอ่ะ แล้วผมก็กลับมาเซิร์ฟ วี ไอ พี ของผมเนี่ยเพื่อที่จะฟาร์มเงินแล้วก็เตรียม rebirth นะครับขายตัวบางส่วนเพื่อที่จะเอาตัวใหม่เข้านะครับครับปูชิโน่เนี่ยมันค่อนข้างที่กระจอกนะท่านผู้ชมไม่โหดเลยอะแล้วผมก็มีแผนสำรองในการ rebirth นะครับก็คือเอาตัวรองมาเอา brainrot ทั้งหมดของผมนะครับขโมยไปให้หมดเลยนะครับเพราะว่า rebirth เนี่ยเพราะว่า rebirth ทีเนี่ยก็หายไปหมดเลยนะครับ brainrot ของผมผมจะเหลือไว้ตัวเฉพาะที่ผมใช้นะครับตัวรองที่ยังไม่ rebirth ก็มีที่เก็บ brainrot แค่นิดเดียวนะครับที่เหลือผมก็ต้องละลายหายไปหมดเลยนะครับ brainrot กลับมาเซิร์ฟปกตินะครับพยายามหาตัว
Bananita dolfinita.
brainrot ที่ทำเงินให้มากที่สุดนะครับเพราะตอนนี้กำลังร้อน rebirth นะครับอยาก rebirth ให้ไวๆนะครับผมเห็นเจ้าของบ้านมันเข้าบ้านไม่ได้นะผมไม่รู้ว่ามันใช่เจ้าของบ้านหรือเปล่านะผมจัด combo ไป สองสาม ทีนะฮะนี่เรียบร้อยปลดล็อกแล้วขโมย mythic ครับผม
Orangutini ananassini.
ไอเบคอนที่ไหนไม่รู้มาแผ่แม่แม่ใส่ผมเนี่ยโอ้โห มันขโมยลิงไปต่อหน้าผมอย่างนี้ผมไม่ยอมนะฮะกูไม่ได้มึงก็ไม่ได้ตบตูดมันไปหนึ่งทีนะแล้วผมก็กลับไปขโมยเหมือนเดิมนะครับแน่นอนว่ามันต้องมีการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับ
Orangutini ananassini.
มันมาแล้ว เอ้ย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 จังหวะนี้หลบซ้ายดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลโอ้จะได้อยู่แล้วอีกนิดเดียว ความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จจะอยู่ที่นั่นนะครับผมไปขโมยที่เดิมนะครับไอ้นี่เจ้าของบ้านวะเนี่ยมันเอ้า
Orangutini ananassini.
สรุปอ้าวมันก็ขโมยเหมือนกันเหรอนี่ไงตบทีนึงพี่ขอนะน้องพี่อยากได้ mythic ตัวนี้ รอบนี้จะได้เปล่าใครวะเมื่อกี้เห็นมันจะมาขโมยมันผมเลย
Orangutini ananassini.
Hog Rider อ้าวพี่ได้แล้วน้องโชคดีจัดเลยหลังจากได้ตัวหนึ่งนะผมก็เอาตัวคืนจากตัวรองนะครับมาฟาร์มเงินเพื่อที่จะ rebirth เป็นขั้นต่อไปนะครับผมจะ rebirth รอบต่อไปมันต้องใช้เงินร้อยล้านแล้วก็ตัวผมมีครบแล้วอ่ะฟาร์มไม่นานผมก็เก็บเงินครบแล้วนะครับโอเคทีนี้ก็ทำการย้ายตัวละครนะครับ ย้าย brainrot นั่นแหละ เสร็จแล้วกับ rebirth ครับไอ้รอบต่อไปผมไปใช้ สามร้อยห้าสิบ ล้านกับบอมบาดิโนคอคดิโลหลังๆนี่ผมรู้สึกว่าตังมันฟาร์มง่ายมากเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ผม rebirth ได้ไวขึ้นนะครับ หลังจากที่แบบว่ามี mythic แล้วก็นั่นแหละนะครับ Brainrot God โผล่มาอีกตัวโอ้ย
Giraffa celeste.
lucky เฮ้ยรอบนี้ มันเต็มละทั้งหมดจะเต็มแล้วนะเดี๋ยวขายปูทิ้งก่อนนะครับ เรียบร้อย เก็บตังค์อีกนิดหน่อย แล้วก็เตรียมย้าย brainrot นะครับ เพราะว่าผมจะ rebirth อีกรอบ rebirth หกได้ นี่ไง ผม rebirth ได้รอบที่ ห้า แล้วก็จะมีเบดูซ่ามาใช้แล้ว ย้ายของเสร็จเรียบร้อยนะครับ น่าจะมีแค่นี้นะครับ เพราะว่าฐานตัวรองเนี่ยมีน้อยนะครับ rebirth รอบนี้ใช้ใช้ตังค์ได้หนึ่งพันล้านนะครับโคตรเยอะ แล้วก็มาลองถุงมือใหม่หน่อย เป็นไงวะ มันไม่รู้ว่าเรียกถุงมือได้เปล่านะ นี่เห็นไหมมันจะเชื่อมกับตัวที่ลากมา พอเปลี่ยนไปอันอื่นก็จะยกเลิกการเชื่อมนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ละมั้ง mythic โผล่มาอีกตัวนะครับ นี่ก็ อืม
Bombardiro crocodilo.
ซื้อไว้ โอเค รู้สึกว่า อี พี นี้ก็น่าจะยาวมาพอสมควรแล้วนะครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้าดีกว่านะครับ บ๊ายบายครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ บ๊ายบายครับ